ททบ 5 ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอ รายการเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ชุด โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเพื่อประชาชน
สวัสดีค่ะ โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทย เล็งเห็นความสำคัญในการให้บริการผู้พิการ จากข้อมูลอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลก มีผู้พิการประมาณ 4,000 ราย ที่ต้องเข้ารับการรักษา ด้วยเหตุนี้จึงได้มีการจัดตั้งโรงงานขาเทียมพระราชทาน เพื่อให้ผู้พิการเหล่านี้ได้รับการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ สะดวกไม่ต้องเดินทางไปรักษาไกลค่ะ
ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย มีศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ และกายภาพบำบัด ให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์ โดยมีความพร้อมทั้งทีมสหสาขาวิชาชีพ และเครื่องมือที่ทันสมัย นอกจากนี้ยังมีการให้บริการขาเทียมสำหรับผู้พิการ
โรงงานขาเทียมพระราชทานของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยนะครับ ก็เป็นโครงการจัดตั้งโรงงานขาเทียมในโรงพยาบาลชุมชนนะครับ เพื่อให้บริการคนพิการที่ขาขาดในถิ่นทุรกันดารนะครับสำหรับอำเภอนครไทยของเราก็มีคนพิการขาขาดเนี่ยประมาณ 60 ราย ก็จะได้รับบริการที่ ใกล้บ้านนะครับ ขั้นตอนการทำขาเทียมก็จะเริ่มจากการขึ้นรูปนะครับ ขึ้นรูปต่อขา ก็จะมีเทคนิคต่างๆ ที่ช่างขาเทียมเนี่ยในการขึ้นรูปในลักษณะของเป็นตอขาของผู้ป่วยขึ้นมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำเป็นขึ้นเป็นรูปตอขาเสร็จแล้ว เราก็ทำเป็นเบ้าพลาสติก ซึ่ง เทคนิคที่เราทำเนี่ยของโรงงานขาเทียมพระราชทานของเราเนี่ยก็จะเป็นเบ้าพลาสติกที่ เข้ารูปกับตอขาของผู้ป่วย เพราะฉะนั้นจะไม่มีเข็มขัดที่จะรัดขาผู้ป่วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเป็นขึ้น ทำแกนตอขา เสร็จแล้วเราก็จะฝึกคนไข้เดินนะครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยทำสวยงามครับ
หลังจากผู้ที่เข้ารับบริการได้ขาใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีมกายภาพบำบัดและศูนย์ฟื้นฟูสมรรถภาพ ก็ได้มีการติดตามโดยการทำงานเชิงรุก เยี่ยมผู้พิการถึงที่บ้าน เพื่อประเมินการรักษาอย่างต่อเนื่อง โดยจะเน้นในเรื่องของการให้ผู้พิการฝึกเดิน และใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ไปดำนาแล้วใส่รองเท้าบูท บูทก็เลยกัดนิ้ว ก็เลยเป็นแผลลุกลาม ข้าวก็กินบ่ได้อยู่เดือนหนึ่งก่อนไปหาหมอพอไปหาหมอแล้ว แผลก็ลุกลาม ก็เลยหมอไปแล้วหมอก็เลย ตัด ก็ทำใจบ่ได้ ข้าวก็กินบ่ได้อยู่3 เดือนนะคะ
ชีวิตของเขาเปลี่ยนไปเป็นอย่างมากหลังจากที่ได้รับขาใหม่ทำให้เขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตอีกครั้ง นี่คือโอกาสที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทยได้มอบให้แก่ผู้พิการที่อาศัยอยู่ในถิ่นทุรกันดารให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น นอกจากการดูแลฟื้นฟูสุขภาพร่างกายแล้วทีมสหสาขาวิชาชีพยังได้ดูในเรื่องของบริบทการใช้ชีวิตความเป็นอยู่เพื่อให้สอดคล้องกับการรักษาอีกด้วย
การที่ได้เห็นผู้พิการเหล่านี้กลับมาเดินได้อีกครั้ง กลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ และมีความสุขกับการดำเนินชีวิต ถือเป็นอีกหนึ่งความสุขที่บุคลากรในโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชนครไทย มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างมากในการทำงาน สวัสดีค่ะ